สวัสดีครับ <laughs> โอ้ได้กินข้าววันนี้ จักได้หยังกินพี่น้อง แม่บ้านบ่อยู่แต่ว่าบ่อยู่ โทรมาโทรไปบอกว่า พาปู่ไป ธนาคารว่าซั่นไปเฮ็ดบัตรอิหยังบุบัตรที่ เอ ที เอ็ม ผู้เฒ่าหมดอายุ มีหยังก็หากินโลดว่าซั่น อืมๆบ่ยากหรอกวะ เออได้อืมเฒ่าพ่อ ปู่ปู่ ไปเฮ็ดบัตร เอ ที เอ็ม บัตร เอ ที เอ็ม ปู่ เงินเดือนผู้เฒ่าแหม เบี้ยคนชราแหมพี่น้อง หมดอายุบัตร เอ ที เอ็ม เพิ่นหมดอายุเพิ่นกดบ่ได้ แต่ว่าเลยพาไป ฝนก็สิตกเด้อเดี๋ยวนี้ อื้อ ขอกินมื้อ มีหยังกินก็กินไปครับ บ่ยากดอกว่าซั่นไปโลดว่าซั่น ไปขัวลาบไว้ให้เด้อว่าซั่น หือ ก็ เพิ่นซื้อปิ้งไก่บ่น่ะ อืม พอ พอ ขัวลาบตาหน่อยกินมื้อเช้าน่ะ ฝนก็สิตก เปียกเปียกก็อยู่เนี่ย ใส่กางเกงขาสั้นนี่เลยไปเฮ็ดงานพี่น้อง มันบ่มีจากตากผ้า เดี๋ยวมันก็ตกนะ มันก็เลยต้องตากผ้าไว้ข้างใน สุดเฮ็ดงานตาหน่อยมันบ่ทันแห้ง เลยได้ใส่กางเกงขาสั้น พอดีมื้อนี้ปูกระเบื้อง มันปูกระเบื้อง ฝนมั่ว อืม ต้มงัว ไก่หลุดคอก มันมักสิมาเข้าผัก ตอด ตอด ต้นข้าวโพดแหมตอดกินใบมันแหมอ้าว่ะ สร้างเป็น ตอดกินใบข้าวโพดแพร่ว่าหมด ต้นอ่อนๆ อืม แขนก็เจ็บเจ็บ เจ็บแขนปวดแขน ยกของหนักปวด ไปข้างหลังบ่ได้เด้อแขนตาหน่อยพี่น้อง ไขว้หลังจั่งซี้ บ่ได้ นี่เห็นบ่อ้า <coughs> ได้ส่ำนั้นล่ะ มันตึง เป็นนำเส้นครับ เส้นที่ถูกไฟช็อตนั่นล่ะ จักเส้นมันหดหรือเส้นมันเป็นหยังบุ หาหมอนวดเก่งเก่งก็บ่ค่อยมีซุมื้อ อืมแมงวันเหรอ ส่วนมาก จกตา ส่วนมากสิพวกจกตาหลาย มีแต่อยากได้เงินเราแหม เจอมาหลายแล้วพี่น้อง อืมไปโทรมาเนาะ เดี๋ยวรับโทรศัพท์ก่อนครับแพ้ว่าโทรมา มิจฉาชีพ มิจฉาชีพโทรมา จะมีสาชีพแล้วมันขึ้นมีสาชีพไหมพี่น้อง แค่ว่าตั้งอิหยังไว้เบิด ตั้งเบอร์มิจฉาชีพไว้พร้อมเหรอ บ่ฮู้แก จ้า ก็ดื้อคือมึงแท้ โอ้ลาบขัวแซ่บเนาะ พี่น้องว่า ว่าบ่ อืมครับ ไปไปก่อนพี่น้องรำคาญแมงวันแมงวันหลายโพด สวัสดีครับ